สวัสดีค่ะ คุณยายกลับมาแล้วนะคะ วันนี้คุณยายมาช้านิดนึง คุณยายเพิ่งอาบน้ำเสร็จ คุณยายวันนี้ทำงานบ้านหลายอย่าง เพราะว่าคุณยายเป็นวันหยุดของคุณยาย อาทิตย์นี้คุณยายได้หยุด3วันเลยนะ เสาร์อาทิตย์จันทร์ คุณยายก็เลยเลื่อยเปื่อย เพราะว่ามีเวลา3วันนะ เนี่ยเป็นกิจกรรมของคุณยายวันหยุด คุณยายก็เลยมีโอกาสนะ ได้ทำความสะอาดหน้าบ้านของคุณยาย หน้าบ้านคุณยายก็จะมีต้นไม้นะ พื้นที่ไม่ได้เยอะไง พื้นที่คุณยายก็ปลูก นี่คุณยายปลูกข่าเอาไว้นี่ แล้วก็มีผักชีฝรั่ง มีมะนาวนะ ตอนนี้มีพริกขึ้นมา2ต้น จริงก็ขึ้นมาบ่อยพริกเนี่ย แต่คุณยายอ่ะตัดมันทิ้ง เพราะว่ามันมดมันชอบขึ้น แต่รอบนี้คุณยายยังไม่เห็นมีมด คุณยายก็เลยปล่อยเอาไว้ก่อนนะ ต้นสูงแล้ว แต่คุณยายยังไม่เห็นดอกมันเลย นี่คุณยายต้องขัดพื้น อาทิตย์ละครั้ง ทีเย็นๆมาก็ทำบ้างอะนะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอะ คือฝุ่นมันค่อนข้างเยอะไง อันนี้คุณยายล้างแบบจริงจังหน่อย ขัดแบบจริงจัง ปกติคือถ้าเย็นๆมาคุณยายก็อาจจะแค่ราดน้ำไปให้ฝุ่นมันออก แต่นี้คุณยายขัดมัน คุณยายใช้น้ำยาอเนกประสงค์ของ แอมเวย์ นะ อันนี้มันก็ช่วยได้นะ น้ำยาอเนกประสงค์เนี่ย แต่คือมันช่วยขจัดฝุ่น ทำให้กระเบื้องเราเนี่ยเงาขึ้นเลยแหละ คือมันทำได้สารพัดนะ คุณยายปกติเอาไว้ถูผสมถูพื้นที่ในบ้านในตัวบ้านเนี่ย คุณยายจะใช้ เพราะมันช่วยดันฝุ่น กระเบื้องเราจะเงา ล้างห้องน้ำเนี่ยคือก็ดีนะ คุณยายก็เอามาขัดตามกระเบื้องแบบตามกระเบื้องข้างๆนะ แล้วก็ล้างพวกตามโถตามอะไร อ่างล้างหน้าอะไรเงี้ย คุณยายก็ใช้ LOC ล้าง หน้าบ้านของคุณยายก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ คุณหลานๆเห็นไหมจักรยานของคุณยายนะ คุณยายจะใช้จักรยานตัวนี้แหละ ในการปั่นออกไปไหนนะ บางคนถามว่าทำไมคุณยายใช้จักรยานอะไรเงี้ยไงคุณยายไม่ใช้มอเตอร์ไซค์ เพราะว่าสมัยนี้แล้วอะเนาะ คุณยายไม่ได้ใช้นะมอเตอร์ไซค์อะ เพราะคุณยายขับไม่เป็น คุณยายเคยหัดเหมือนกัน แต่คุณยายใจไม่ถึงอะ เนี่ย เมื่อเช้าคุณยายเต้นแอโรบิกไปด้วยแหละ แต่คุณยายจะสารภาพว่าที่คุณยายเต้นเนี่ย เต้นจริงอ่ะที่ลงคลิปอ่ะมันค่อนข้างแผ่วเพราะว่าคุณยายอ่ะเต้น2ครั้งอ่ะคุณยายลืมอัดไงจริงๆอ่ะคุณยายกดอัดเนี่ยแต่มันไม่ติด ครั้งแรกอ่ะคุณยายเต้นเต็มที่เลย ทีนี้ครั้งที่2คุณยายก็เริ่มแผ่วละ เริ่มเหนื่อย คือแค่8นาทีนะของคุณยายเนี่ยมันคือเหนื่อยมากเลย จริงๆแล้วคุณยายเต้น3ครั้งอ่ะเพราะว่าคุณยายอยากได้คลิปข้างคลิปหน้าด้วยอะไรด้วยนะ คุณยายว่าการเป็นอินฟูนี่มันไม่ได้ง่ายๆนะ กว่าคลิปจะออกมาแต่ละคลิปนะ อย่างเนี้ยคุณยายอ่ะเต้นแอโรบิกเนี่ยคุณยายต้องถ่ายด้านข้างนะเต้นรอบนึง แล้วก็คุณยายอยากให้เห็นด้านหน้าด้วยคุณยายก็ถ่ายด้านหน้าด้วยรอบนึง อย่างถูบ้านหรือว่าไอ้ล้างอะไรเงี้ยคุณยายก็ต้องวางมุมนั้นมุมนี้นะคนที่เขาทำสำเร็จนี่ก็ถือว่าเขาเก่งมากๆนะมีความอดทนด้วย แล้วก็มันต้องน่าสนใจอันนี้คุณยายก็มือใหม่นะก็ฝากหลานๆนะช่วยติดตามคุณยายด้วยนะคะ เพราะว่าคุณยายกว่าจะตัดต่อได้อะไรได้นะ คุณยายก็อายุเยอะ แล้วการเรียนรู้คุณยายก็ช้าไปนิดนึง ถ้ามันไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็ช่วยกดติดตามคุณยายไปเรื่อยๆขอบคุณหลานๆนะคะที่ติดตามคุณยายมาตลอดสวัสดีค่ะ